สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็จะขึ้นหัวข้อโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวอย่างจากหนังสือเรียนของเรานะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบสาม นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตุ๊กติ๊กซื้อน้ำดื่มขวดเล็กและขวดกลาง อ่ะ ซื้อน้ำดื่มขวดเล็กและขวดกลางมาขายรวมกันกี่ขวดคะ สองร้อย ขวด เป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้คือทุนใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเขาขายขวดเล็กในราคานะคะ ราคา ห้า บาท และขายขวดกลางในราคา แปด บาท นักเรียนดูตรงนี้ก่อน อ่ะ ถ้าสมมุติครูให้ขวดเล็กมี x ขวด จะได้ขวดกลางเท่าไหร่คะ จะได้ขวดกลางเท่าไหร่เอ่ย จะได้ขวดกลางเท่าไหร่ ทั้งหมดมี สองร้อย ถ้าขวดเล็กไปแล้ว x ขวดใช่ไหมคะ ขวดกลางก็ต้องมี สองร้อย ลบ x ขวด ต่อไปนักเรียนดูนะคะ อ่ะ อันนี้คือขวดเล็ก มีขวดเล็กกับขวดกลางนะคะ อ่ะ มันตัวใหญ่ไปนักเรียน มีขวดเล็กกับขวดกลางใช่ไหมคะ ขวด ถ้าให้ขวดเล็กมี x ขวด ขวดกลางก็จะได้ สองร้อย ลบ x ขวด ต่อไปเขาขาย ขายขวดเล็กขวดละเท่าไหร่คะ ห้า บาท เพราะฉะนั้นจากขวดเล็ก x ขวดเนี่ย ก็จะขายในราคา ห้าเอ็กซ์ ต่อไปขวดกลางในราคา แปด บาท เพราะฉะนั้น แปด ก็ต้องไปคูณกับ สองร้อย ลบ x ใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนดูโจทย์ค่ะ เมื่อขายหมด เมื่อขายหมด คำว่าเมื่อขายหมด จะได้กำไรมากกว่า สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่าปกติ การที่เราจะได้กำไรเนี่ย เราต้องเอาอะไรมาลบอะไรคะ เราต้องเอาราคาขายมาลบด้วยทุนถึงจะได้กำไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขายของเราคืออะไรคะ ขายของเราคืออะไร ขายของเราก็คือช่องนี้ ขวดเล็กกับขวดกลาง เพราะฉะนั้นขาย ขายของเราค่ะ ขายของเรา อ่ะ ครูตั้งตรงนี้นะ ขายลบทุน เอ่อ เท่ากับกำไร เพราะฉะนั้นเราจะตั้งอสมการได้ว่า ขายคืออะไรคะ ห้า เอ็กซ์ บวกกับอะไร แปด คูณ สองร้อย ลบ x ทุนคือเท่าไหร่คะ ทุนคือ หนึ่งพันสองร้อย ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อย แต่โจทย์บอกว่าอะไรคะ มากกว่า เพราะฉะนั้นจากเครื่องหมายตรงนี้ของเราก็จะเป็นมากกว่าเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบ ต่อไปเจอวงเล็บกำจัดวงเล็บค่ะ ตรงนี้เหลือ ห้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แปด สอง เป็นเท่าไหร่ สิบหก แปด หนึ่ง เป็นแปด เป็นลบ แปด เอ็กซ์ ลบ หนึ่งพันสองร้อย มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ต่อไปทำยังไงคะ ตัวแปรบวกลบกันใช่ไหมคะ ตรงนี้กับตรงนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย ลบ สาม เอ็กซ์ พันหก ลบออกด้วย พันสอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ บวก สี่ร้อย ใช่ไหมคะ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ต่อไปยังไงต่อคะ ยังไงต่อ ย้ายตัวเลขมาอยู่ฝั่งตัวเลข สี่ร้อย จากบวกย้ายมาลบ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อย เหลือเท่าไหร่คะ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ต่อไปเมื่อเราย้ายจำนวนที่เป็นลบไปคูณหรือหารจะต้องกลับเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็น x อ่า ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย สาม สาม ห้า สิบ ห้า ตอบ เท่าไหร่คะ x น้อยกว่า ห้าสิบ คำว่า x น้อยกว่า ห้าสิบ มันเอา ห้าสิบ ไหมคะนักเรียน มันไม่เอา ห้าสิบ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า ตุ๊กจะขายน้ำดื่มขวดเล็กได้อย่างมากกี่ขวด น้ำดื่มขวดเล็กของเรามีกี่ขวดคะ x ขวด เพราะฉะนั้นถามว่าอย่างมากกี่ขวดก็ต้องตอบว่ากี่ขวดคะ ตอบว่ากี่ขวดเอ่ย ตอบ สี่สิบเก้า ขวดเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะนักเรียน โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง มาดูตัวอย่างที่สอง ทีปกรณ์มีเงินสะสมอยู่จำนวนหนึ่ง ทีปกรณ์มีเงินสะสมอยู่จำนวนหนึ่ง รู้หรือยังว่าเท่าไหร่ ถ้ายังไม่รู้ก็ให้เป็นตัวแปร x อ่ะ วันหนึ่งพ่อให้เพิ่มอีก หกร้อย บาท อ่ะ เดิม ทีปกรณ์เนี่ยมีเงิน x บาท พ่อให้เพิ่ม พ่อให้เพิ่ม อีกหกร้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น x บวกหกร้อย เพราะว่าเดิมมีอยู่ x บาท วันรุ่งขึ้นทีปกรณ์ซื้ออาหารให้แมว ตอนนี้ทีปกรณ์มีเงิน x บวกหกร้อยบาท ถ้าซื้ออาหารล่ะคะ ถ้านำเงินไปซื้ออาหารล่ะ ต้องทำยังไง ถ้านำเงินที่มีไปซื้ออาหารต้องทำยังไงคะ เอาเงินที่มีลบด้วยเงินที่ซื้ออาหารใช่ไหมคะ ก็คือ x บวกหกร้อย ลบเท่าไหร่คะ ลบสี่ร้อยยี่สิบ และทีปกรณ์ยังรู้ว่ายังเหลือเงินไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง คำว่าไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งคือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของเงินที่ทีปกรณ์และเงินที่พ่อให้รวมกัน เงินที่ทีปกรณ์มีและเงินที่พ่อให้รวมกันคืออะไรคะ คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราจะเขียนเป็นอสมการได้ดังนี้ค่ะ เดิมมีเงิน x บาท พ่อให้เพิ่ม หกร้อย บาทใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงใช่ไหม สี่ร้อยยี่สิบ ก็เลยเอาไปลบ รู้ว่ามีเงินไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ เงินของทีปกรณ์และพ่อให้รวมกันก็คือตรงไหนคะ x บวกหกร้อย คำว่าครึ่งหนึ่งมันก็ต้องคือหารด้วยสองใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ ตัวเลขบวกลบกันได้ใช่ไหมคะ หกร้อย ลบ สี่ร้อยยี่สิบ เหลือเท่าไหร่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เหลือ อ่ะ x บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ มากกว่าเท่ากับ x บวกหกร้อย ต่อไป สอง ตรงนี้ค่ะนักเรียน จะกำจัด สอง ยังไง ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคูณไขว้นะคะ คูณไขว้ เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ กระจาย สอง เข้าไปในวงเล็บใช่ไหมคะ สอง คูณกับ x ได้ สอง x สอง คูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เท่าไหร่คะ สอง สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ บวก สามร้อยหกสิบ มากกว่า x บวก หกร้อย ต่อไปทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ มาต่อตรงนี้นะ ตัวแปรย้ายมาฝั่งตัวแปรใช่ไหมคะ x จากบวกย้ายมาลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น สอง x ลบ x เหลือ x เดียว เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อย จากบวกย้ายไปลบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เหลือเท่าไหร่คะ ส สองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นจงหาว่าเดิมทีปกรณ์มีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยกี่บาท อย่างน้อยกี่บาทนักเรียนดูเครื่องหมายของเรา มากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ มันเอา สองร้อยสี่สิบ ไหมคะ อ่า มันเอา สองร้อยสี่สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นจะตอบว่าอะไรคะ เดิมทีปกรณ์มีเงินสะสมอยู่อย่างน้อย สองร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้ อ่ะ ดูต่อค่ะนักเรียน ดูต่อ ดูต่อ มาดูเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ หน้า สามสิบแปด ในหนังสือเรียนนะคะนักเรียน อ่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ง่ายมาก ข้อนี้ง่ายมากใช่ไหมคะ มาวิน อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง วันแรกอ่านได้ สองส่วนห้า ของเล่ม คำว่าของคือการคูณ สองส่วนห้า ของเล่มมันก็คือ สอง อะไรคะ สองส่วนห้า ของ x เล่มเราให้เป็นตัวแปร วันต่อมาอ่านได้อีก ยี่สิบห้า หน้า แสดงว่าวันแรกเนี่ยเขาอ่านได้ สองส่วนห้า ของเล่ม วันต่อมาอ่านได้อีก ยี่สิบห้า หน้า ก็บวกเพิ่มไป ยี่สิบห้า หน้า ใช่ไหมคะ รวม สอง วันเนี่ย รวม สอง วันอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม คำว่ามากกว่าครึ่งเล่มคืออะไร อ่า ครึ่งเล่มก็คือมากกว่าครึ่งเล่มก็คือ x ส่วน สอง ใช่ไหมคะ ทำยังไง ย้ายตัวแปรมาไว้ฝั่งซ้าย โดย x ส่วนสอง ย้ายมาไว้ฝั่งซ้ายตรงนี้ ก็จะเป็น สองส่วนห้า x ยังไงคะ ลบ x ส่วนสอง ใช่ไหมคะ ตัวเลขย้ายไปฝั่งนู้นให้หมดนะคะ ก็จะเป็นลบ ยี่สิบห้า ต่อไปถ้าเจอการบวกลบเศษส่วน อ่ะ อันเนี้ย สองส่วนห้า กับ x ส่วนสอง มันคือ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ ทำยังไง ทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้หลักการคูณไขว้นะคะ อ่ะ สองคูณสอง ได้ สี่เอ็กซ์ ห้า คูณ x ได้ลบ ห้าเอ็กซ์ ต่อไปตัวส่วนจับตัวข้างล่างมัน จับตัวข้างล่างทำยังไงคะ คูณกัน ห้า สอง เป็น สิบ มากกว่าลบ ยี่สิบห้า ทำยังไงต่อคะ ย้าย สิบ ใช่ไหมคะ ย้าย สิบ จากหารไปคูณลบ ยี่สิบห้า ต่อไปตัวข้างบนบวกลบกันได้เลยไหมคะ อ่า บวกลบกันได้เลย เพราะฉะนั้น สี่เอ็กซ์ ลบ ห้าเอ็กซ์ ก็จะเหลือลบ x มากกว่าลบ สองร้อยห้ สิบ ทำยังไงต่อคะ ตัวแปรห้ามติดลบ เพราะฉะนั้นมันคือลบ หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ลบย้ายไปคูณหรือว่าหารจะต้องทำยังไงกับเครื่องหมายนะคะ กลับเครื่องหมายใช่ไหมคะ กลับเครื่องหมายจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า x ของเราก็จะได้ สองร้อย ลบ สองร้อยห้าสิบ หารด้วยอะไรคะ ลบหนึ่ง ลบเจอลบเป็นบวก เพราะฉะนั้น x จึงน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ x น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มันเอา สองร้อยห้าสิบ ไหมคะ ไม่เอา เพราะฉะนั้นนักเรียนดูคำถาม จงหาว่าหนังสือเล่มนี้มีอย่างน้อยกี่หน้า ตอบกี่หน้าคะนักเรียน ตอบกี่หน้าคะ ตอบ สองร้อยห้าสิบ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันไม่เอา สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ต้องตอบ สองร้อยสี่สิบเก้า หน้านะคะ ต่อไป ต่อไป มาดูข้อสุดท้ายของคาบนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายของคาบนี้ ปัญญามีเหรียญบาทและเหรียญห้าบาทอยู่ในกระป๋องออมสินจำนวนหนึ่ง เมื่อเหรียญเต็มกระป๋องเขาเทออกมานับพบว่า พบว่าอะไรคะ อ่ะ มีเหรียญบาทกับเหรียญห้าบาทใช่ไหมคะ อยู่จำนวนหนึ่ง เมื่อเทออกมาพบว่าอะไรคะ มีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทอยู่สิบสองเหรียญ ถ้าครูให้เหรียญห้าบาทมี x เหรียญ เขาบอกว่าอะไรคะ มีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทอยู่สิบสองเหรียญ แสดงว่าเหรียญบาทเนี่ยต้องเป็น x บวกสิบสอง และนับเงินได้ไม่น้อยกว่าสามร้อย คำว่าไม่น้อยกว่าคือเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าหรือเท่ากับ แต่อย่าลืมนะคะ หนึ่งบาทมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งบาท ห้าบาทมีค่า ห้าบาท เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ หนึ่งบาทคูณเข้าไปกับ x บวกสิบสอง ก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ต้องเป็น ห้า เอ็กซ์ เพราะมีค่า ห้าบาท อ่ะ มาดูค่ะ เราจะตั้งอสมการได้ว่ายังไง เขาบอกว่าอะไรคะ เมื่อเทออกมาใช่ไหมคะ พบว่ามีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทอยู่ สิบสอง เหรียญ และนับเงิน คำว่านับเงินเราต้องเอาช่องไหนมาคะ เออ เราก็ต้องเอาช่องที่เป็นค่าของเงินใช่ไหมคะ นับเงินรวมกันใช่ไหม นับเงินมันคือการรวมกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะตั้งอสมการได้ว่า x บวกสิบสอง บวก ห้า เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อย ต่อไป x กับ x ได้ หก เอ็กซ์ สิบสอง ย้ายจากบวกไปลบ แสดงว่า สามร้อย ลบ สิบสอง เหลือ สองร้อย แปดสิบแปด หา x ย้ายหกจากคูณไปหาร หก หกอะไรคะ หก ห้า สามสิบ ใช่ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ เหลือเศษสอง ใช่ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หกอะไรได้สี่สิบแปด เหลือเศษสี่สิ หก แปด สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่า จงหาว่ามีเหรียญ พิมพ์ผิดอีกแล้ว มีเหรียญห้าบาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ จำนวนเหรียญอยู่ตรงไหนคะ จำนวนเหรียญอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่เขาถามเหรียญอะไร เหรียญห้า มีเหรียญห้าบาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญคะ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่สิบแปด มันเอาสี่สิบแปดไหม มันเอาสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ามีอย่างน้อยกี่เหรียญคะ มีอย่างน้อยกี่เหรียญ อย่างน้อย สี่สิบแปด เหรียญนะคะ นักเรียนก็เขียนให้มันเรียงดีๆนะคะ โอเค คาบนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดี